พี่เป๊
อืม
เสร็จงานชุดนี้แล้ว มันมีงานอื่นอีกบ่
มี
มี
นี่ซอยแปดกลางหน้าเนี่ย บ้านหลังใหญ่ที่สุดเลยในซอยนี้
พี่เป๊มาล้างจานฉันจะทำกับข้าว
จ้าจ้าอย่าไปจ้า
โอ้ยเป๋
เฮ้ย
ย่านเมียคักปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เว้ยไม่ได้ยานกลัว
เว้ย
ใช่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 เกินไปหรือเปล่า ล้างจานมันเป็นหน้าที่ของเมียเขา
โอ้ยทำทำไปก็ไม่เห็นเป็นอะไร อย่าไปก่อนนะ
ยัง
อย่ามา
ยัง
ไปล้างจากอ๋อ
ยัง
ยกหลังยกเล่าอ่ะ
ยังไม่ไปอีก
โอ้
ไป
ยไอ้ เย้โดนทั้งเมียทั้งเพื่อนไอ้หลานใจดำ
อ๋อไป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  เดี๋ยวก็เดี๋ยวเมียก็ใส่เขาให้เนาะ
ฉันจะให้ผัวล้างจานทุกวันเลยพี่
ดีแล้วแหละ ผัวนะ อย่าไปยอมมัน งานบ้านก็ต้องให้มันช่วยทำล้างจานซักผ้าก็ให้มันทำผัวพี่นะให้ทำทุกอย่างเลย
จ้า ฉันจะทำตามที่พี่บอกนะ จะให้มันซักผ้าล้างจาน โอเคโอเค แค่นี้ก่อนนะพี่ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรตกตกใจ
มันหยังดูเนี่ย
นี่กูรู้แล้ว ว่าอีออมสินน่ะมันไปได้ตัวอย่างที่ใช้ผัวทำงานบ้านมาจากไหน
มันได้มาจากไส
ก็พี่สาวมันนะสิ กูได้ยินมันคุยโทรศัพท์กันอยู่
อืม คันสั่นไอ้เปมก็ลำบากแล้วสนะ
อืมก็นั่นนะสิ โอ้ยแกก็ยังว่าแล้วไอ้เป๋ก็ไปยอมมันเอง
เนาะ
วุด วุด
ฮะ
ไอ้วุด ขากู ทิ้งไอ้ดูตามากตาเหลือเลย
พูดก็พูดแต่ว่าไอ้วุฒิมึงมีอะไรดีวะอีแตนดึงไม่มาด่ามไม่มาเรียกมึงเลยวะ
โอ้ย มันมีวิธี
วิธีอะไร
<laughs> วิธีน่ะ
อืม
มันบ่ยากหรอก
ทำไง
แค่เฮาเว้าขึ้นคำเดียวปั๊บขึ้นมานี่เมียนี่เงียบกริบบ่กล้าเว้าบ่กล้าเถียงเฮาเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรือวะ
แล้วมึงพูดว่าคำไหนวะ
เอามันสิยากหยัง
ยอง
เวลาเมียด่าเมียใส่เมียให้นะเว้ามาคำเดียวเท่านั้น
คำไหนวะ ครับเท่านั้นแหละเงียบก็โถ โตกูนึกว่าจะแน่
กูก็หลงฟังมาตั้งนานกูก็คิดว่ามันจะเก่ง
เฮ้ยเป๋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 
ฮะ
ลองเอาไปใส่เบิงใส่ได้ผลอีหลีเสียเบ้อ
ครับ คำเดียวจริงๆเงียบยิบ
เห็นบ่เห็นบ่
ใช้ได้ใช้ได้เว้ย
จะได้จะได้จะได้
ครับ ครับ
กูเริ่มเชื่อครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ครับอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองครับแล้ว
จะไปด้วย
แนบเลย
แนบเลย เกิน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 
แล้วแกกูหายไป
โอ้ ย โอ้ย